ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพครับเทอมหน้าวิชา Mobile Application Design and Development นะครับ ก็เราจะเรียนกันเกี่ยวกับ อุปกรณ์ mobile ทั้งแท็บเล็ตและก็ mobile phone นะครับ แอปพลิเคชันหลักในการเขียน ใช้ Android เป็นหลักนะครับ ก็จะมี iOS บ้าง แต่ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ ตัวโปรแกรมส่วน หลักๆของโปรแกรมก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันแบบ Hybrid Application นะครับ คือเป็นทั้ง Native และก็ Mobile App ตัว Native จะใช้ Android นะครับ เป็นตัวยืน ส่วน Mobile App จะใช้ Mobile jQuery นะครับ jQuery เป็นหลัก และวิชานี้ก็จะมีโปรเจกต์ด้วยนะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกฝน การทำงานและการใช้ การได้นำความรู้นั้นไปใช้ สร้างแอปพลิเคชันจริงๆครับ โอเคครับ
ครับโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์เดี่ยวหรือโปรเจกต์กลุ่มอะครับ
โปรเจกต์เดี่ยวครับ
โปรเจกต์เดี่ยวครับ